โซเชียลลุกเป็นไฟเลยนะคะ หลังจากกรณีดราม่าของโมมนชนกที่ได้ออกมาโพสต์ขอโทษกันยกใหญ่ หลังเจ้าตัวได้มีการไลฟ์ผ่านทาง IG นะคะ แล้วก็พูดคุยกับแฟนคลับแก้เบื่อ ขณะกักตัวเองอยู่บ้านจากสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะ ซึ่งขณะไลฟ์นั้นนะคะเจ้าตัวก็ได้พูดคุยโต้ตอบกับแฟนคลับ
ของแบบ Delivery หมดเลยนะแบบพวกของสดอะไรอย่างเงี้ย LINE MAN ให้ไปซื้อพวงมาลัยได้เหรอ
แต่เจ้าตัวนั้นดันตอบด้วยน้ำเสียงที่ไม่ค่อยดี อารมณ์แบบเหวี่ยงๆจนถูกแฟนคลับถล่มกลับค่ะ
คนเนี้ย
กลายเป็นติดเทรนด์ทวิตเตอร์เพียงข้ามคืน
call me name เนี่ยไม่ใช่นะต้อง call my name นะ
ซึ่งเราก็นำบางส่วนนะคะ ที่เจ้าตัวเขาคุยกับแฟนคลับเนี่ยมาให้ได้ชมกันค่ะ
อายุเท่าไหร่ให้เข้า Google นะคะ แล้วก็พิมพ์ว่าโมมนชนกวิกิพีเดียค่ะ ฟู้ดแลนด์เหรอ พี่นนท์ ไม่อยากออกอ่ะ นี่โมก็สั่งของแบบ Delivery หมดเลยนะ แบบพวกของสดอะไรเงี้ย LINE MAN ให้ไปซื้อพวงมาลัยได้เหรอ คอนเทนต์วันนี้นะคะ คุยกับทุกคนแก้เบื่อ เพราะต้องไปทำอะไรที่ไม่อยากทำค่ะ มันต้องใช้เวลาทำใจมากๆเลยค่ะ ถวายได้ครับ จุดธูป3 ดอก ถวายอะไร อาหารเหรอ
ก็จากคลิปที่เห็นนี้นะครับล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์ IG แล้วก็ Twitter ครับว่าขอโทษทุกคนโดยบอกว่าโมขอโทษนะคะโมน้อมรับผิดทุกอย่างขอบคุณทุกคำคอมเมนต์ทุกคำแนะนำที่ตักเตือนโมได้อ่านทุกข้อความแล้วก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ